ท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่น้อง ก็กำลังจะ มาแห่พนมหมากเนาะ กำลังรอความพร้อมกันอยู่ท่านผู้ชมครับ อีกสักครู่หนึ่งคงจะได้ประกอบพิธีนะครับ ก็มีข้าวหลามด้วย ข้าวหลามทั้งนั้นเลยบุญมหาชาตินะครับบุญมหาชาติหรือพระบุญพระเวทนั่นเองนะครับ
เสร็จเลยนี่ มันเตราเลยเรายืนเก่าไม่อังเตยอังเตยอังแต่เจ็ด
ก็จะมีสมุดนะครับประกอบเป็นดอกไม้ประดิษฐ์มา
นี่แค่ได้ให้มันมันคุณเรา
หัวหน้าแต่ละคุ้มก็จะรวบรวมข้าวหลามแล้วก็มี ของมีขนมมีข้าวต้ม เรารวบรวมแต่ละหมู่ละหมู่คุ้มแต่ละคุ้มก็นำมานะครับคือตามประเพณีปฏิบัติการสืบทอดมา พี่น้องก็จะประกอบพิธีในกรณีที่ มีบุญเทศมหาชาติหรือบุญพระเวทนั่นเองนะครับจะมี นี่ก็คือหมากนั่นแหละก็คือเรียกพนมหมากเนาะภาษา เขมรภาษาท้องถิ่นอีสานใต้สุรินทร์บ้านปริงนะครับ นี่ก็จะมีองค์ประกอบ หลายๆอย่างเนาะเราก็ต้องถามผู้เชี่ยวชาญคนเฒ่าคนแก่บรมบรมรานำ ทำปฏิบัติมานี่ก็คือหมากจริงๆภาษาเขมรเรียกพนมหมากพนมมาพนมหมากเนาะ นะเขาก็จะมี เครื่องเคียง ดอกไม้ทำเป็นสมุดดินสอไม้ขีด บุหรี่ผูกแล้วก็ม้วนทำนี่คือพนมหมากนั่นเองแล้วก็พอได้เวลาก็จะแห่
โอ้โห
นำมารวบรวมกันประกอบพิธีที่วัดกันนะครับ ตอนนี้กำลังรอความพร้อมอยู่นะครับฝ่ายจันทพิธีก็กำลัง รอเวลาที่จะประกอบพิธีในลำดับต่อไปนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีเทศแสดงพระธรรมเทศนานะครับแล้วก็ ข้าวหลามเหล่านี้ก็จะนำไปแจกนำไป ให้ศรัทธาที่มาร่วมฟัง พระธรรมเทศนา หรือแขก ผู้ศรัทธาที่มาร่วมฟังพระธรรมเทศนาจากหมู่บ้านอื่น ที่เดินทางมาร่วมฟังทีนี้ก็มาร่วมบุญแหละนะเนาะ ก็จะนำข้าวหลามบางส่วนจัด เป็นของชำร่วยให้กับบรรดาแขก พี่น้องที่ศรัทธา สายทานศรัทธาที่มาร่วมบุญนำไป ติดตัวกลับบ้านไปไปบริโภคไปกินไปรับประทาน ตามลำดับต่อไปนะครับนี่คือข้าวหลามล้วนๆเลยผลิตจาก ฝีมือ ของพี่น้องศรัทธาบ้านเรานั่นเองบางท่านอาจจะไม่สะดวก ทำเองก็ซื้อเอาในการจำหน่ายในการที่เขาทำขายอยู่ก็อุดหนุนซื้อตามแม่ค้าพ่อขาย ที่ทำขายเห็นไหมท่านผู้ชมคำว่าพนมหมากก็จะประกอบไปด้วยหมากนะฮะ มีหมากทุกอย่างเลยให้ชื่อพนมหมากตอนนี้หลวงพ่อก็ได้เดินทาง มาที่ ศาลาการประเรียนเป็นที่เรียบร้อยรอพิธีที่จะปฏิบัติพิธีศาสนาต่อไปนะครับพิธีต่อไปตอนนี้ก็พี่น้องกำลังรอ กล้วยก็ประดับประดาสมมุติเป็น ป่าหิมพานต์นั่นเองที่นี่จะแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องพระเวสสันดรชาดกนะครับ พี่น้องก็มาร่วมกันเนี่ย แต่ละหมู่นะครับก็จะ ถ้าคุ้มละคุ้มก็จะจัดเป็นข้าวหลาม นำมาสมทบที่วัดนะครับ เนี่ยโหเยอะแยะเลย แต่ส่วนใหญ่ก็จะทำเองด้วยแล้วก็ซื้อบ้างทำเองบ้างนะครับทำเองซะส่วนใหญ่แล้วก็ซื้อบ้าง มาให้ให้ให้ได้ประกอบพิธีรวมกันนะครับ ตอนนี้
นิมนต์บอกเราเลย
อัน
ตะวันช่วงนี้ก็ทางพระเดชพระคุณหลวงครูก็เชิญแต่ละหัวหน้าบัตรอองโอนไป บ้านกันพนมมาแห่หรือเปล่า คุณกรอเลย ในเรื่องก็สะอาดเจริญพุทธมนต์ กลางกันล่างมากันมองเตจมน กันพนมมา อากรอคุณ
อันนี้จะแห่ อันนี้จะแห่รอบรอบศาลานี่เนาะอ๋อแห่ จะแห่
ตอนนายเรือก็บอกเพลงให้แต่ว่า
มาถ่ายรูปก่อน เยี่ยม นะจ๊ะ
โมเทวา
ครับเป็นไงบ้างยาย
โนสา
ไปเขาจะไป
มังคลาเนติตโยตังธมานาโสภานังโพหิมังคลโมตมัง
จ้ะ
วันนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาโภชเนตัม พลโมตมโนสาอินตโย
นี่ก็กำลัง แห่รอบ
ธมานาโสภานังโพหิมังคลโมตมังเสวนาจะพาลานัง
ศาลาท่านผู้ชม
โดสาจมังคลา
ค่ะ ไปแล้วนะ
ตโยมตังธรรมัง ทีเตปะเถปะทาคิเนปะทา ปะทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาคินาปะทาคินานิตวานลพันธเถปะทาคิเนปะทาคินังปะทาคินังมโนกเตปะทาคินาปะทาคินานิคัตตวานลพันธเถ ปะทาคิเน
ก็จะแห่ให้ครบสามจบท่านผู้ชม ท่านที่ไม่สะดวกเดินก็จะนั่งรอ ในศาลานี่แหละท่านผู้ชม แล้วก็ค่อย ทำพิธีร่วมกันพร้อมกันนะครับ มาแล้ว จะแห่ครับในครบสามจบสามรอบนั่นเองท่านผู้ชม ครบแล้วสามจบ ครบแล้วสามจบ อืม โอเคก็แห่ได้ครบสามจบแล้วท่านผู้ชมก็จะ ประกอบพิธีทาง ลำดับต่อไปนะครับจะรัตนาศีลรัตนา พระปริตรก็เจริญพุทธมนต์เป็นลำดับต่อไปนั้นผู้ชมครับ เข้าถึงภาพบรรยากาศเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็พิธีก็ มีข้าวหลามนั่นเลยเนาะ
ข้าวหลามอร่อย
ทำเองเนาะ ใช่
ทำเองสั่งจากร้าน ทำเอง
แม่น
สั่งจากร้านด้วยทำเองด้วย
โอ้โอ้เหรอ เนี่ยดูสิเนี่ย
เออนี่ทำเองจ้า
ใช่
ไหนนี่
วันนี้ทำเอง
นี่ทำเอ ง ทำเอง
นาพรมที่ไหนครับ โอ้ มันโดนนั่นนะมันเปิดไม่ได้
รับเอาไปเลยปุ่มหนึ่ง
อืม
เนี่ยเนี่ย เรียนมาโอ้แบบ
นาราปกันพระมาลัยภูมิ เออ อายุตุอุตรเดช บุกหนึ่งบุกสองบุกสาม อะไร วันมันจับมัดสองอย่างยังมาอัจฉริยะหรอ
โอเคผู้ชมขอบเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ อ่าไว้ติดตามในคลิปถัดไปลำต่อไปขอขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปเด้อ นะครับท่านผู้ชมพิธีก็กำลังจะเริ่ม ต่อไป
อ่ะครบเลยเป็นใบพุหนึ่งสองสาม อ่ะคนนี้ก็ตั้งจากนอก็ปรกกราบ